สวัสดีครับพี่น้องนี่น่ารักสุภูทุกคน อันนี้ก็ได้กลับมาเฮียนแล้วครับพี่น้องกลับบ้านแล้ว มารถVIP นะครับพุ่นน่ะ <laughs> เอ้ยครับพี่น้อง <laughs> ไหนน้องลูกนี่
นี่ เด้นี่
นี่ครับเอ้ยพุ่นน่ะ น้องลุงพี่น้องเบิ่งกล้องอันเนี้ย ล้มในเด้อพี่น้องเด้อ ไปจังไหนมาจังไหนจังไหนมาขี่รถแบบนี้ครับ
โอ้ยให้เพิ่นนั่นให้พี่ตูนเพิ่นกลับบ้านเพิ่นแล้ว ก็เลยนั่งรถตู้มาแล้วให้ท่าพ่อมาหับอยู่เขาดิน
เหตุผลหยังก็ต้องได้มานั่งรถจังซี่ล่ะ
เหตุผลว่าอยากให้เพิ่นมาส่งเกรงใจ มันไกลไปส่งกลับไปส่งกลับมากลับมากลับไป เสียเวลา ก็เลยเอานั่งรถตู้มาสี่สหายนี่แหละห้าสหายในท้องนี่แหละ
ขอโทษได้หลายมันล่มเนาะล่ะเนาะนั่งอยู่ท้ายรถที่พอเนาะ
เออ
มันล่มจักหน่อยเด้อพี่น้องเทิงสั้นพร้อม สั้นปันส่งเจ้าเนาะล่ะเนาะ
เออ
มาเมื่อกี้เนี่ยก็ รถตู้พะไงหนึงก็โอ้ยเราเลยเว้ามวนไหลขี่รถมาเหมือนกันว่าให้แม่ฟังว่ามีหาเมียหกเมีย ทั้งฝรั่งทั้งญี่ปุ่นโอ้ยบ่าวเวียดฟังอยู่นอนหลับ
แม่นบ่ล่ะ
กสิเมนอยู่ตัวมีรูปหลักฐานเนาะแม่เนาะ ที่ดินก็50ไร่แล้วเว้าให้ฟัง
เงินเท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน
เงินตัวนั้นล้านตัวนี้ล้าน มวนไหลคนขับรถตู้ก็ได้พี่น้อง เหตุผลเพราะว่าน้องตูนแล้วก็เมีย หลังจากกินกันอยู่ร้านอาหารแล้วก็เลย
แยกทางกัน
แยกทางกันในน้องแล้วกลับไปแล้วมาส่งขึ้นรถตู้ บ่ได้เล่ามาส่งดอกไอ้เอี้ยที่ตะไคร่นั่นแหละเนาะ มาส่งขึ้นรถตู้พี่น้อง
มันใกล้
นี่พี่น้องสภาพเบิ่งไปเลยนะครับ
เขาพ่อเป็นมาหับ
แต่ว่าคนมาครับเดี๋ยวตนมาเรียกตนยังไงกันเบิ่งเอารถครับนี่เห็นบ่
นั่งกับว่า
เพื่อพี่น้องงวน เบิ่งคนทางมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ง่าย
นี่ง่ายๆเอา ลบจังหน่อยขอโทษได้หลายครับ เลย
ๆแม่บ้านกับสู้ตายเลย
สุดยอด ให้พี่น้องเอา
อัปเดตการเดินทาง
อัปเดตการเดินทางพี่น้อง
กลับบ้าน
เบิ่งรูปแบบใหม่นี่แหละชีวิตบ่าวเพชรที่แท้จริงพี่น้องเลย น้องเบิ่งเอามาดีละ
ตาย
<laughs> สู้ตาย <laughs> ลุยมาทุกอย่าง ครับผม ขอบคุณสายพี่น้อง ไป เบิ่งมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ได้หยังน้องตุนของฝากน้องตุนไปเบิ่งกันอยู่เฮียนพี่น้องตอนนี้เบิ่งกันทางไปก่อน ไปพี่น้อง ลงมาเลยนะครับเด้อ บ่าวเพชรนี่ยืนทั้งหลังรถให้พี่น้องเบิ่งเลยนะพี่น้อง ตอนไปกินนั่น อันน้องตูนพาไปเลี้ยงอยู่ร้านนั่น กุ้งเต้นน่ะ อันเจนจิรากุ้งเต้นน่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง เฒ่าแม่กินจนว่า ถ้าเฒ่าแม่กินผู้เดียวมัน 400 กว่า <laughs> เฒ่าแม่กินผู้เดียว เออ แล้วก็น้องม่อนนี่ก็เบิด 200 กว่า เออ น้องตูนเล่าใจสปอร์ตเด้อ บ่าวเพชรจะขอขอบใจน้องนั่นล่ะเนาะ น้องตูนเราเลี้ยงหมด 1,000 กว่าบาทครับ บ่าวเพชรก็เลี้ยงหมดเกือบ 1,000 กว่าคือกันนั่นล่ะ ต่างคนต่างนำเรือเสือพึ่งป่าพี่น้อง ถ้าพี่นางเฮาน่ะเป็นเจ้าภาพ บ่ได้เสียหยัง <laughs> ไปเล่นนำพี่นางนะครับ
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเฉยๆ เนี่ยทางเข้าบ้านเนาะพี่น้อง
ฮอดเฮือนแล้ว
เฮือนแล้วครับผม
เลี้ยงหน่อยนี่
แม่นแล้ว บ่พาแม่แล้วกินข้าวเนาะ กินเต้าเช้าเนาะ อันนี้โตนแม่อะไรแล้วก็อดข้าวนำ ถามมาถ่ายคลิปกับลูกนี่นะครับ บัดมาฮอดตอนถ่ายก็หิวข้าวแล้วกินคือแซ่บแล้วบัดนี้ <laughs> ธรรมชาติพี่น้อง ทางของเฮียนเฮา ใจคอที่แรกน้องตูนเราก็อยากมานอนนำบ่าวเพชรนั่นล่ะ บ่ได้อยากไปนอนอยู่นำอ้ายดอก เออ น้องหอมหยุดงาน แต่ว่ามีความจำเป็น พี่สะใภ้มันว่า ไปตรวจให้ได้ ไปตรวจให้ได้ สี่มิติว่าซั่นว่า แต่ว่าก็สมหวังพี่น้อง ขอบอกขอบใจแรงใจแรงหยังพี่น้องที่พิมพ์เข้ามาเล่นมาให้คำอวยพรสิ่งต่างๆ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ไปพี่น้องเฮา ถ้าพลอยลงไปส่งฮอดเฮียนเลย
โอ้ แสดงว่าฝนบ่ตกนะ เฮาบ่อยู่ฝนบ่ตก
เออ แม่นบ่ล่ะ พี่น้องชมวิวทิวทัศน์เลยนะครับเด้อ
โอ้ย พอเรามาเสียหญ้าปลูกค่ะ
โอ้ นี่พี่น้อง เฒ่าพ่อจะ เฒ่าพ่อจะได้จังมาเสียผักกูดเฮาออกหมดแล้วเนาะ วันนี้พี่น้อง เพิ่นเอาอีหยังงูมาเสริมเติมแต่งปลูกงูขึ้นครับ
เออ ในผักมาหว่านนำเราก็คือ
เออ แม่นแม่น
ดินบางนี้มันบ่เค็ม
แม่นอยู่พี่น้อง ก็ว่าขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกคำอวยพรเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องอัน
แดงน้อย
เอาแดงน้อยบ่จักจำบ่ได้เฮาหรอกพี่น้องบัดนี้
เออ
แดงน้อย จำได้ไหมนี่ฮะ ไปพี่น้องลงรถครับ เอาพี่น้องฮอดเฮียนแล้วครับผมบัดนี้ เอ้ย เฮียนน้อยเฮามุ่นหมดพี่น้อง แดงน้อยจัดการจะเป็นหยังความครับหมดทีบมื้อน่ะ เอาบัดนี้มาเบิ่งอันน้องตูนจักเพิ่นได้หยังของฝากอีนางลุงมา มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ได้เฒ่าพ่อแล้วไปฮับพี่น้องเอ้ย สภาพได้หยังแน่ครับ
แล้วมาเงาะพี่ตูนเพิ่นซื้อให้ เมื่อยพี่น้องจ้า
เดี๋ยวสิเบิ่งว่าของแม่เด้อพี่น้อง เพิ่นขึ้นฮอดแดงน้อยแน่ ขึ้นฮอดน้องลูกแก้วเพิ่นกินบ่หมด เพิ่นขนมาเพิ่น
จักแม่นคนอีหยังมา
เบิ่ง นี่ กินบ่หมดตอนเฮาถ่ายคลิปเพิ่นก็เก็บมา อันนี้ซื้อวางในก็ได้
กุ้งทอดกรอบ
กุ้งทอดกรอบเลย
กุ้งเต้นทอดกรอบ
กุ้งเต้นทอดกรอบ
กุ้งฝอยทอดกรอบ
แม่นบ่
กุ้งฝอยทอดกรอบพี่น้อง
จักเลย จัก
อันนี้ก็ข้าวเจ้าถุงหนึ่ง น้องตูนก็เทิงหัวเทิงอันนั้น แม่เราห่อมา
ซื้อแล้วเนาะ ซื้อมาตั้งค่า
แม่นๆ ครับ
ห่อมา
แล้วก็ข้าวผัดกล่องหนึ่งพี่น้อง นี่อันน้องลุงเพิ่นซื้อให้น้องลุงเนาะ น้องตูนเนาะ ซื้อให้หลานพี่น้อง หลานก็กินเก่งเก่ง กินอยู่ดอกวันสี่ซ้อน
มันบอกไว้เลยเด้อว่า พี่ตูนกับน้องหอมนี่ เป็นคนดี
คนดี
คนดี คบได้ นิสัยสปอร์ต ถึงไหนถึงกัน
บักเงาะมันก็เอามาให้
มาหามนให้มื้อสองมื้อก็ฮู้สึกว่าฮักกันคือพี่คือน้อง พี่น้องเอ้ย
แล้วก็
เป็นคนดีเด้อ
มังคุดครับนี่
เป็นคนดีคนหนึ่งเลย
น้องบักเงาะ
ถึงพัทยาเฮาก็ถึงเฮือน
เมื่อกี้น้องตูนโทรมาวางนี่ล่ะ
ถึงพัทยาแล้ว
หมดยาแล้วบ่ครับ
เพิ่นโทรมาถามว่าฮอดไสแล้ว
น้องตูนก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
ฮอดบ้านพอดี ฮอดพร้อมกันเลย เพิ่นพิมพ์มาถึงพัทยาแล้ว เฮาก็ฮอด 5 โมง 5 โมง 40 พี่น้อง ก่อนอื่นกะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจล่ะค่ะ ที่อวยพรมนเด้อ เด้อหลาน ได้ผู้หญิงสมใจ ตามบ่าวเพชรตั้งเป้าหมายไว้ ทุกผู้ทุกคนก็ดีใจนำเนาะจ้า
ก็ได้ผู้ชายก็ดีคือกันล่ะ แต่ว่าเฮาน่ะบ่มีแม่ญิงเนาะแม่เนาะ
มีแต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายพี่น้อง
มีแต่ผู้ชายได้แม่ญิงยอมเสียเงิน ไปตรวจสี่มิติ 2,000 บาท
2,000 บาท แต่ว่าร่วมเลี้ยงกันกับน้องตุ่นน้องหยังนั่นกัน มันบ่เป็นการเว้าดอกว่าเฮาไปเที่ยวนำกันเนาะ ว่าแต่ใดก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง
เลี้ยงอีหยัง บ่ได้เลี้ยงหยังเลย
เฮาก็เลี้ยงน้องตุ่น น้องตุ่นก็เลี้ยงเฮา เลี้ยงแต่มาเฮียนเฮาไปเลย
<laughs> ม่วนแล้ว ไปนำกันกับม่วน
พอมากินหมากนี่พ่อ
เออ
มังคุด
มังคุด ลองกอง
เป็นไง เอิ้นเพิ่นมาเอามังคุดลองกองกับอันนี้พี่น้อง อ่ะ มาแล้ว มานั่งเห็นหน้าพ่อว่า
พ่อมังเงาะไปกินบ่
เด้
มังเงาะ
มังคุดลองกอง
แจ้งให้พ่อผม
ให้ตาไปกิน เอาแบงค์มาเงาะนั่นพ่อ
บ่หลายปานนั้น บ่หลายปานนั้น
เอามังเงาะไปกินนั่น
ได้ร้านผู้หญิง เออได้ใช้หูปมาให้พอเบิ่งได้ด้วย หูปอันนั้นฮะ
ในกระเป๋า
เอามา
หูปไทยนะเด้
เออในกระเป๋าน่ะ
เออแล้วเบิ่งร้านเนี่ยค่ะ
เอาสิเห็น
หน้าเด้บักไงยัง
เออ
จึงเป็นพ่อคัก
โอ้ยตักอยู่ใส
หน้ามันเริ่มเลย
ถ่ายเป็นนั่นออกมาเลยสิ
เออถ่ายเป็นรูปออกมาเลย
ที่บ่เห็น
เอามีเห็นวิดีเลยสิ
เออพิมพ์สีเลย
นี่ซีดีเบิ่งความครับ
ที่จะเห็นเป็นตัวคนนู่น
เออครับ
เออว่าเป็นไง
มันเป็นภาพสี่มิติ
อันน้ำมันมันเอาลานมาแต่ว่าเบิ่งครับพี่น้อง
เป็นภาพสี่มิติ
มันกระหม่อมเลยเนาะ
แข็งแรงทุกอย่าง สมบูรณ์ดีเบิดครบ32ประการ หัวใจดี
น้องน้องลุงสวัสดีใจ
สมองดี ดิ้นบ่เศร้า
โอ้อันนี้อันเพิ่นให้เอามาเฮ็ดถ่ายเบิ่งอันนี้
เออ
อันนี้มันเป็นวิดีโอ
เป็นวิดีโอ
วิดีโอที่คุณหมอเพิ่นเอาให้เพิ่นว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้เฮาถ่ายคลิปเด้ แต่เพิ่นเอาวิดีโอให้เฮาเลย
เบิ่งและถ่ายเบิ่งไปได้ให้สิได้เบิ่งค่ะ
เออ
ได้เบิ่งได้เบิ่ง
บอกเขาเจ้าเฮ็ดให้เลยแม่หมอเพิ่นจัดการให้เฮาเลย
เปิดวิดีโอดู
เฮาก็ไปเปิดเบิ่งเอาเลย
เปิดดูใช้
มันดีแล้วล่ะ
วิดีโอ
เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องนั่นแหละเนาะ
จ้า
ก่อนให้คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
น้องลงมาดีจ้ากันเร็ว
สวัสดีจ้า
คลิปนี้อัปเดตกลับบ้านพี่น้อง